พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 13 กรกฎาคม สัปดาห์ที่ 14 เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากหนังสือประกาศกอิสยาห์บทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 8 ในปีที่กษัตริย์อุสซียาห์สิ้นพระชนม์ ข้าพเจ้าเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าประทับอยู่บนพระบัลลังก์สูงและตั้งอยู่บนที่สูง ชายฉลองพระองค์แผ่เต็มพระวิหาร เซราฟหลายตนยืนอยู่เหนือพระองค์โดยรอบ แต่ละตนมีปีก6 ปีก ใช้2 ปีกบังหน้า2 ปีกคลุมเท้า และ2 ปีกใช้บิน เซราฟแต่ละตนต่างร้องรับกันว่า ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ องค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาล แผ่นดินทั้งหมดเต็มไปด้วยพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ เสาประตูทั้งหลายสั่นสะเทือนเพราะเสียงของผู้ร้อง และพระวิหารก็มีควันเต็มไปหมด ข้าพเจ้าพูดว่า วิบัติจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าพินาศแล้ว เพราะข้าพเจ้าเป็นคนริมฝีปากมีมลทิน อาศัยอยู่ในหมู่ชนชาติริมฝีปากมีมลทิน ถึงกระนั้น ในตาของข้าพเจ้าได้เห็นกษัตริย์ คือองค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาล แล้วเซราฟตนหนึ่งบินมาหาข้าพเจ้า ถือคีมคีบถ่านที่ลุกอยู่มาจากพระแท่นบูชา เซราฟตนนั้นสัมผัสปากข้าพเจ้าพูดว่า ดูสิ สิ่งนี้สัมผัสริมฝีปากของท่านแล้ว ความผิดของท่านก็ถูกลบล้างแล้ว บาปของท่านก็ได้รับการอภัยแล้ว แล้วข้าพเจ้าได้ยินเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราจะส่งใคร ใครจะไปแทนเรา ข้าพเจ้าทูลตอบว่า ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ โปรดส่งข้าพเจ้าไปเถิด บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวบทที่ 10 ข้อ 24 ถึง 33 เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาอัครสาวกว่า ศิษย์ย่อมไม่อยู่เหนืออาจารย์ และผู้รับใช้ย่อมไม่อยู่เหนือนาย ถ้าศิษย์เท่าเทียมกับอาจารย์ และผู้รับใช้เท่าเทียมกับนาย ก็เป็นการเพียงพอแล้ว ถ้าเขาเรียกเจ้าบ้านว่าเบเอลเซบูล เขาจะเรียกลูกบ้านร้ายกว่านั้นสักเท่าใด อย่ากลัวมนุษย์เลย ไม่มีสิ่งใดที่ปิดบังไว้จะไม่ถูกเปิดเผย ไม่มีสิ่งใดที่ซ่อนเร้นจะไม่มีใครรู้ สิ่งที่เราบอกท่านในที่มืด ท่านจงกล่าวออกมาในที่สว่าง สิ่งใดที่ท่านได้ยินกระซิบที่หู จงประกาศบนดาดฟ้าหลังคาเรือน อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กาย แต่ไม่อาจฆ่าวิญญาณได้ จงกลัวผู้ที่ทำลายทั้งกายและวิญญาณให้พินาศไปในนรก นกกระจอกสองตัวเขาขายกันเพียง1 บาทมิใช่หรือ ถึงกระนั้น ก็ไม่มีนกสักตัวเดียวที่ตกถึงพื้น โดยที่พระบิดาของท่านไม่ทรงเห็นชอบ ผมทุกเส้นบนศีรษะของท่านถูกนับไว้หมดแล้ว ดังนั้น อย่ากลัวเลย ท่านมีค่ามากกว่านกกระจอกจำนวนมาก ทุกคนที่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์ เราจะยอมรับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ และผู้ที่ไม่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์ เราก็จะไม่รับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับในปีที่กษัตริย์อุสซียาสิ้นพระชนม์ซึ่งอยู่ในราวปี 740 ก่อนคริสตศักราช ประชาชนชาวอิสราเอลอยู่ในสภาพย่ำแย่ พวกเขาประพฤติตนเหินห่างจากองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่พระองค์ก็ไม่ทรงทอดทิ้งพวกเขา ทรงส่งประกาศกอิสยาห์นำสารของพระองค์ไปบอกประชาชนเหล่านั้น ให้เปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิต โดยทั่วไปเมื่อบรรดาประกาศกได้รับมอบพันธกิจจากพระเป็นเจ้า ให้ไปทำหน้าที่ตักเตือนและเรียกประชาชนให้กลับใจ พวกเขามักจะมีความรู้สึกว่าตนเองไม่พร้อม ไม่มีความเหมาะสมที่จะประกอบภารกิจนี้ ส่วนมากก็จะให้เหตุผลต่างๆนานาเพื่อไม่ต้องทำหน้าที่นี้ ประกาศกอิสยาห์ก็เช่นเดียวกันท่านมีความรู้สึกว่า ริมฝีปากของท่านไม่สะอาด ดังนั้นท่านจะนำพระวาจาที่สะอาดและศักดิ์สิทธิ์ของพระเป็นเจ้า ไปประกาศให้กับประชาชนได้อย่างไร ตามที่ท่านเองก็สารภาพว่า วิบัติจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าพินาศแล้ว เพราะข้าพเจ้าเป็นคนริมฝีปากมีมลทิน อาศัยอยู่ในหมู่ชนชาติที่ริมฝีปากมีมลทิน พระผู้เป็นเจ้าจึงใช้เครูบหรือเสราฟซึ่งในพระคัมภีร์มีคำอธิบายว่า เสราฟตามรากศัพท์หมายถึงสิ่งที่ลุกเป็นไฟ แต่นอกจากชื่อแล้วเสราฟที่มีปีกเหล่านี้ ไม่เหมือนกับงูไฟในกันดารวิถีบทที่ 21 ข้อ 6 ถึงข้อ 8 เทียบเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 8 ข้อ 15 หรือเหมือนสัตว์ที่บินได้ในอิสยาห์ บทที่ 14 ข้อ 29 บทที่ 30 ข้อ 6 เสราฟเหล่านี้มีรูปร่างเหมือนมนุษย์มี6ปีก เหมือนกับสิ่งลึกลับซึ่งนำรถทรงของพระยาเวในเอเสเคียลบทที่ 1 และ 10 เหมือนกับรูปที่ประดิษฐานอยู่เหนือหีบพันธสัญญา อพยพบทที่ 25 ข้อ 18 เชิงอัด ไอ ต่อมาภายหลังธรรมประเพณีใช้ชื่อเสราฟและเครูบ หมายถึงทูตสวรรค์สองกลุ่ม เสราฟตนหนึ่งบินมาหาอิสยาห์ถือคีมคีบถ่านที่ลุกอยู่ มาจากแท่นบูชา เสราฟตนนั้นสัมผัสปากของท่านประกาศกพูดว่า ดูสิสิ่งนี้สัมผัสริมฝีปากของท่านแล้ว ความผิดของท่านก็ถูกลบล้างแล้ว บาปของท่านก็ได้รับการอภัยแล้ว อิสยาห์มีความรู้สึกว่าท่านเป็นผู้ที่ไม่เหมาะสม แต่พระเป็นเจ้าทรงเป็นผู้ที่ทำให้ท่านเหมาะสม พระองค์ทรงชำระริมฝีปากและจิตใจของท่าน แล้วทรงถามว่าใคร เราจะส่งใครไปแทนเรา ท่านผู้ฟังครับ พระเป็นเจ้าทรงเคารพอิสรภาพของมนุษย์ เคารพการตัดสินใจของเขา เมื่อทรงชำระริมฝีปากของอิสยาห์ให้สะอาดแล้ว พระองค์ก็ถามความสมัครใจของเขาไม่ได้บังคับ อิสยาห์ตอบว่าข้าพเจ้าอยู่นี่โปรดส่งข้าพเจ้าไปเถิด คำพูดประโยคนี้เป็นคำพูดที่เรามักได้ยิน เวลามีการถวายตัวของนักบวชบางคณะ ที่แสดงออกถึงความพร้อมที่จะปฏิบัติงานที่พระเป็นเจ้าจะทรงมอบหมายให้กระทำ มีผู้นำประโยคนี้มาแต่งเป็นเพลงที่มีทำนองไพเราะมาก และมักจะถูกนำมาร้องในโอกาสถวายตัวหรือการบวชเป็นพระสงฆ์ คือเพลง Here I am Lord ท่านฟังครับถ้าจะถามว่า บทอ่านจากหนังสือของประกาศกอิสยาห์กับพระวรสารโดยนบุญมัทธิวที่เราฟังอ่านกันในวันนี้ มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร คำตอบก็คือเกี่ยวข้องกับข้อความในประโยคที่ว่า อย่ากลัวมนุษย์เลยไม่มีสิ่งใดที่ปิดบังไว้จะไม่ถูกเปิดเผย ไม่มีสิ่งใดที่ซ่อนเร้นจะไม่มีใครรู้ สิ่งที่เราบอกท่านในที่มืดท่านจงกล่าวออกมาในที่สว่าง สิ่งที่ท่านได้ยินกระซิบที่หูจงประกาศบนดาดฟ้าหลังคาเรือน ตัวบทนี้มักถูกเข้าใจว่าสิ่งที่มนุษย์พูดไว้ในที่ลับ ความไม่ดีที่ถูกกระทำในที่ลับตา วันหนึ่งจะต้องถูกนำมาเปิดเผย แต่ในบริบทนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระวาจา กล่าวคือเมื่อฟังพระวาจาแล้ว อย่านำไปซ่อนหรือเก็บไว้เฉยๆต้องนำไปประกาศดังพระวาจาที่ว่า สิ่งที่ท่านได้ยินกระซิบที่หูจงประกาศที่ดาดฟ้าหลังคาเรือน ดังนั้นพระเยซูเจ้าทรงสั่งศิษย์ของพระองค์ ให้ประกาศพระวาจาของพระองค์ ท่านผู้ฟังลองสังเกตเสาวิทยุจานทีวี ที่ถูกติดตั้งอยู่บนหลังคาบ้านหลังคาตึก ท่านก็จะเข้าใจพระวาจาของพระเยซูเจ้าตอนนี้เป็นอย่างดี เดี๋ยวนี้โลกทั้งโลกกลับกลายเป็นหมู่บ้านเดียวกันด้วยเครื่องมือสื่อสารทันสมัย ทั่วโลกสามารถติดตามการแข่งขันฟุตบอลโลก เหตุการณ์ต่างๆไปพร้อมๆกัน ดังนั้นข่าวสารที่เราได้รับจากพระวาจาก็คือ พระเจ้าทรงส่งอิสยาห์นำสารของพระองค์ ไปประกาศแก่ชนชาติอิสราเอล พระเยซูเจ้าทรงส่งอัครสาวก นำสารแห่งพระอาณาจักรของพระองค์ไปประกาศแก่โลก พระองค์ทรงบอกให้เราประกาศข่าวดีของพระองค์อาศัยสื่อที่มีอยู่ในปัจจุบัน ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน